อุ้ยอยากเจอตัวจริงมานานแล้ว พี่เบิ้ลปทุมราชใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว
ผมชอบพี่ เฮ็ดทุกวิถีทาง
จะบ้าเหรอเบิ้ลอยู่นี่
อ้าวนี่เบิ้ลอ้าวพี่ไม่ใช่เบิ้ลปทุมราชเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นบันเจิด
บันเจิด
เออ
เลิศสแมนแตน
ไม่ต้องเล่นมาหาเบิ้ลก่อน
อ๋อ โทษโทษนี่เบิ้ลปะเนี่ยนี่ตัวจริงอะ
อ่าตัวจริงสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ใช่สวัสดีฮะสวัสดีฮะ โอ้โหเป็นไงมาทำอะไรฮะเนี่ย
ผมเป็นเจ้าของที่นี่ครับอ่า
จริงปะเนี่ย
เอาใช่ครับมีบอล
สาบานให้ฟ้าผ่าตาย
เปล่าเขามาซื้อปุ๋ยเขามึงก็มาเล่นอะไรสามเจ้าก็ไม่มีตอนนี้
คุณมาซื้อปุ๋ยเหรอ
ดารานักแสดงหลายคนเขาเน้นปลูกผักปลูกบอลปลูกกล้วยแดงอินโด
อืม อ่า
ทำนงทำนาทำเกษตรก็ต้องใช้ปุ๋ยดีๆเออก็เลยมาติดต่อเนี่ยปุ๋ย
อ่า อ๋อ
พี บี เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
เราไปคุยตรงป่าอ้อยดีกว่า
มันจะได้บรรยากาศเกษตรข้างหลังไง
ใช่อ่ะ
เข้าคอนเซ็ปต์พอดีเลยเราไปป่าอ้อยดีกว่าไปคุยกันที่นู่นอ่ะ
โอเค ไปไปไปลุงมาดิฮะนึกว่าแปด
อ่ะลุงเจอกัน
ลุงก็เบิ้ลปทุมราชโอ้ย
เป็นรุ่นน้อง
นี่อายุยังน้อยอยู่เลย
เนี่ยเนี่ยนี่ประมาณสี่สิบไหมครับสี่สิบ
สี่ศูนย์ครับ
เออ
ผมสามเก้า
โอ้โหนี่ไล่เลี่ยกัน
คุณเบิ้ลเป็นรุ่นพี่ผม
ถุงยางถุงยาง ห้าสี่สามสอง ผมเพิ่งสามเก้าผมไม่ใช่
อ๋อ
อายุตามเขาทำไม
ไปละ ผมอ่ะเกิดพศสามเก้าครับ
ครับผม
อืม
ก็เป็นรุ่นพี่
ต้องเรียกพี่เบิ้ลหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับแต่ผมหายใจก่อนอ่ะปีนึงก็แล้วแต่จะให้เกียรติก็ไม่เป็นไร
นี่
งั้นงั้นไอ้เบิ้ลได้ไหมฮะ
เฮ้ยเราต้องยอมนะ
อ๋อเป็นอ้ายเป็นอ้ายหมายถึงอ้าย
เขาอ๋ออ้ายแปลว่าพี่พี่เบิ้ล
พี่ชาย ขัดมือไม่ต้องนะ
ไอ้
อย่ามีเรื่องกันเฮ้ยนี่เจ้าของโรงงานเออ
คนจ้างพีดีของเราเนี่ยมันวิธีแก้แบบใส่ยังไงหรือพี่ทัศน์มีอะไรแนะนำผมไหม
ให้ผมแนะนำเลยใช่ไหมฮะก็ให้คุณเบิ้ลเนี่ยเปิด
แนะนำ
Google เลยครับ
อ่า
เราเลยนะ
เอาทัดมึงอีกแล้ว
โอ้ย
สามรอบแล้ว
ไม่ใช่
ค่าตัวคืนก็ได้นะค่าตัว
ไม่ใช่อย่างนั้น
อะ
ได้ข่าวว่าปลูกกล้วยด่างอินโด
ใช่ครับ
สูตรนี้เลยฮะแข็งแรงใช่ครับ
จริงเหรอครับ งั้นขอได้ไหมวันนี้สักซองกลับบ้าน
ได้เลยฮะ
ได้เลยนี่เขาเป็นตัวช่วยของคุณนะวันนี้
เฮ้ย
ใช่ครับ
อ่าอ่านี่คือ
ก็เนี่ยคุณคุณเบิ้ลอยากได้สูตรไหนเอาไปเลยครับวันนี้
อ่า
พิเศษให้คุณเบิ้ลเลยครับ
สุดยอดเห็นไหม
ฟรีไหมฮะ
ไม่ฟรีครับ
ครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์จากโรงงาน
ก็ก็อยากได้อยากได้
ให้ฟรีเป็นตัวช่วย
เราเล่น
คือตอนนี้พอคุณได้เคล็ดลับจากพี่ทัชไปเนี่ยคุณรู้สึกมั่นใจเลยใช่ไหมฮะ
คือมั่นใจตั้งแต่เขาพูดแล้วเขาไม่ได้อ่านสคริปต์มา
อ่า
เขาพูดด้วยความรู้สึกที่เขามีประสบการณ์ต่อ Daddy Mommy
อ่า
แล้วก็ธุรกิจของเขา
ครับผม
ผมเชื่อว่าคุณทัสไม่ได้อ่านไม่ได้ซ้อมคุณทัสมาด้วยความรู้สึกที่แบบเฮ้ย
ครับ อ่า
มาจากใจอ่ะ
ใช่ครับ
มันมาจากใจอ่ะ
ถูกต้องผมถามคำหนึ่ง
ครับ
คุณพูดกับผมมาเนี่ย พูดกับผมนะ
บอกคนอยู่เนี่ย
มองผม
ใส่แว่นตาไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาเลยงงนึกว่าตาอยู่ริมนี้
ในเมื่อคุณได้ความรู้คนบ้าเลยตายไปอยู่ในนี้ อันนี้คืออะไรคุณรู้ไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยคุณรู้
บัวรดน้ำเฮ้ย
อะไร
ทำไมถามแบบนี้คุณรู้ไหมมึงจะบ้าใครจะไม่รู้จักบัวรดน้ำ
อันนี้บัวอันนี้คือเรียกบัวรดน้ำเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอพูดมาจะเล่นอะไรพูดมา อย่าไปกักไว้เบิ้ลปล่อย
กลัวมัน
นี่เอาไปทั้งหมดนี่แหละ เว้ยจะส่งอะไรกันมานักหนารถทีมงานก็มี อะไรกันวันนี้
นะ นี่แค่ อี พี หนึ่งนะฮะ บอกเลยว่ารสชาติของรายการของเรามงลงดินครบสูตรมีแอคชั่นมีลวดสลิงดราม่าร้องไห้อันนี้ไม่มีนะตลกความรู้บอกถึงคุณภาพของอะไรนะ
คุณปิดไม่ได้
ฮะ ทำไมอ่ะ
ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควร ไปแล้วอย่าหวน ไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายให้เหงา ซึมเศร้าคนเดียวเรื่อยไป บ่ต้องสนใจ ปล่อยอายให้ตายลำพัง